อีกหนึ่งเลื่อยโซ่ของทาง osuka ผมเห็นพี่น้ำและพีภัทรใช้ ผมก็เลยสนใจเอามาใช้บ้าง แล้วก็เอามาใช้งานแล้วก็ใช้งานจริงแล้วก็แบบโอ้โหแรงจริงประทับใจ คือมีแบบว่าพี่น้องเนาะผมก็ไปโพสต์คลิปแล้วเขาก็ถามมาว่าเฮ้ยโต้งตัวนี้ใช้ดีไหมผมก็อธิบายผมก็พยายามพูดไปเหมือนแบบผมเล่าให้แบบคนรู้จักฟังเนาะถ้ามันไม่ดีจริงผมจะไม่กล้าแนะนำสิ่งเหล่านี้ให้กับแบบคนรู้จักฟังเลยนะเพราะว่าถ้ามันไม่ดีอ่ะเขาจะกลับมาบ่นผมว่าผมอีกแต่คือที่ผมแนะนำเขาไปคือผมมั่นใจว่าไอ osuka ตัวเนี้ยเนี่ย occs430 ตัวเนี้ยใช้งานดีจริงแรงดีจริงก็ผมก็เลยแนะนำเขาไปเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไปตัดต้นไม้ข้างบ้านก็ซื้อไปตัวหนึ่งเราไม่ได้อยากว่าจะไปซื้อเยอะเนาะซื้อไปตัวหนึ่งก็ใช้ให้มันได้ยาวๆไปเลยก็เลยแนะนำเข้าไปตัวนี้ก็เลยเขาถามว่าผมถามว่าต้นมันใหญ่แค่ไหนพี่เขาบอกว่าเขาเลยถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูต้นไซส์ประมาณ แค่นี้เองผมบอกโอ้ยสบายเพราะว่าผมตัดอยู่แล้วไงไซส์นั้นน่ะคือแบบตัดง่ายๆสบายอยู่แล้วแล้วแบตเตอรี่หนึ่งก้อนต้นเนี้ยนะเท่านี้นะคือตัดต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยแบตเตอรี่ก้อนเดียวเนี่ยเอาอยู่จะเป็นแบตขนาด4แอมป์หรือ5แอมป์ก็ได้แต่2แอมป์เอามันเบาไปผมไม่แนะนำนะส่วนเจ้าเลื่อยตัวนี้โครงสร้างพลาสติกเป็น ABS มอเตอร์ brushless มีถังสำหรับใส่น้ำมันหล่อลื่นโซ่ที่ตรงนี้น้ำมันหล่อลื่นโซ่ผมไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันเก่านะถ้าจะต้องใช้น้ำมันเครื่องแนะนำให้เป็นน้ำมันเครื่องอันใหม่เลยหรือเป็นน้ำมันสำหรับหล่อลื่นโซ่โดยเฉพาะถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเก่าอ่ะมันมีความหนืดมากเกินไปแล้วก็มันจะทำให้รูของช่องน้ำมันอ่ะอุดตัน นี่แหละแล้วก็ นี่โซ่เป็นแบบนี้ 11.5 นิ้ว คือ ถามว่าแรงจริงไหมอ่ะแรงดีจริง บางคนอาจจะชอบแบบโซ่ที่ใหญ่กว่านี้นะ3/8แต่ผมว่าโซ่ขนาดแค่นี้แหละกำลังดีแล้วก็กินเนื้อไม้ได้ดีกินเนื้อไม้ได้เร็วมันอเนกประสงค์อ่ะคือแนะนำเลยเผื่อใครต้องได้ใช้งานแบบที่ผมใช้นะผมก็แนะนำคือมันดีจริงผมถึงกล้าแนะนำให้กับคนรู้จักใช้นะแล้วก็พี่น้ำและพี่ภัทรก็ใช้ตัวนี้แหละคือแจ๋วเลยเผื่อใครต้องได้ใช้งานผมแนะนำเลยเจ้าตัวเลื่อยโซ่ของทางosukaตัวนี้ครับใช้งานดีจริง